สวัสดีครับเดี๋ยวเปิดแมสก่อนดีกว่า winyou sale ตลาดออนไลน์ Trade Export ครับ พอดีตอนนี้เอาตัวอย่างสินค้ามาเปิดตลาดของสมุนไพรทับทิมสยาม 05 อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับ ผมลองใช้แล้วหลายตัวอยู่นะครับ ใช้ดีครับ ตอนที่ไปใช้ อยู่ไปซื้อมาจากโรงพยาบาลน้ำเย็นนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ มีขายอยู่ที่โรงพยาบาลน้ำเย็น นะครับ แล้วก็โรงพยาบาลน้ำเย็นนำมาใช้ แล้วก็มีโรงพยาบาลสมบูรณ์ที่นำมาใช้นะครับ ผลิตภัณฑ์มีมากมายนะครับ เดี๋ยวเราสาธิตเบื้องต้นก่อนนะครับ อันนี้ เป็นลูกประคบครับลูกประคบ ผสมอะไรบ้างเดี๋ยวอ่านให้ฟังเบื้องต้นนะครับ มีลูกใหญ่ไพรตะไคร้ใบมะขามเกลือการบูรนะครับ นี่ทับทิมสยาม05เลยเบอร์นี้ นะครับ ผมเป็นเซลล์การตลาดให้ทับทิมสยาม05นะครับมีในซองในอันนี้ สบู่มะขามนะครับอะไรสบู่ขมิ้นสบู่ไพรสบู่อัญชันนะครับ สรรพคุณเดี๋ยวเราติดตามกันใน TikTok หรือ Facebook นะครับเพจ Facebook ได้ แล้วก็อันนี้เป็นยาหม่องไพรครับยาหม่องไพร เป็นกลิ่นไพรนะครับยาหม่องไพรเหมือนยาหม่อง ทั่วไปที่ใช้แก้ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อลดการอักเสบปวดบวมเคล็ดขัดยอกใช้ตัวนี้ครับ แล้วก็เรามาทาง นี้ครับ ทางนี้เป็น เครื่องดื่มสมุนไพรฉีกเข้าไปในซองจะมีอยู่ประมาณ2 ถึง 3 ซองผมกินละ นะครับใครชอบน้ำตาลก็ผสมน้ำตาลหน่อย อันนี้เป็นชาตากุหลาบครับแก้ท้องผูกท้องเสียท้องอืดนะครับ ส่วนตัวนี้คืออันแรกคืออัญชันใบเตยนะครับ บำรุงสายตาบำรุงร่างกาย ช่วยร่างกายสดชื่นตัวนี้ ใช้หวยครับ ทางคุณกระต่ายบอกมาว่าอันนี้ขายดีมากขายดีมาก เก๊กฮวยแก้กระหายสดชื่นนะครับ อันนี้เลย ผมชอบกระเจี๊ยบอันนี้แนะนำตัวนี้กระเจี๊ยบแดงครับลดไขมันนะครับ ลดไขมันลดพุงลดความดัน ออกกำลังกายพร้อมด้วยนะครับ ในเส้นเลือดนะครับ ตัวนี้จะเป็น ผลิตภัณฑ์ยานวดเป็นน้ำมัน ยาหม่องไทยครับ อันนี้ขวดเล็กอันนี้ขวดเล็กขวดใหญ่วางใกล้กัน อันนี้เสลดพังพรครับแก้อะไร ก็แก้แมลงสัตว์กัดต่อยคลื่นไส้เมารถวิงเวียนศีรษะเมารถนะครับ อันนี้ยาดมครับข้างในเป็น ผ้าขาวแล้วผสมสมุนไพรดม อ๋ อมสดชื่นครับมีกลิ่นสมุนไพรไทยอยู่ มีหลายอย่างครับ แล้วก็ น้ำมันไพลครับ อันนี้น้ำมันไพลอันนี้น้ำมันเหลือง สรรพคุณคล้ายๆกันครับปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกคัดจมูกนะครับแมลงสัตว์กัดต่อยใช้ครับ วิสาหกิจชุมชนทับทิมสยาม05ก็จะเขียนไว้ข้างล่างหมดเลยครับ ยาหม่องสมุนไพรนะครับ ก็ เป็นยาหม่องน้ำนะครับ อันนี้ บรรเทาอาการแก้คัดจมูก ปวดเมื่อยทาได้ แต่ว่ามันจะไม่เป็นตัวเข้มข้นจะเข้มข้นจะเป็นตัวน้ำมันไพลตัวนี้ถ้าแก้ปวดเมื่อยตัวนี้แนะนำครับ ถ้าพกพาติดรถไปตัวนี้ครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับพระเอกเรา แอลกอฮอล์ฉีดปื้ดๆอย่างนี้นะครับฉีดอย่างนี้เลย ติดริมผมดังนิดนึงนะบางมากติดริมอย่างนี้ ขมิ้นเราจะเป็นผง เปิดฝาได้เลย ครับ ข้างในเลยครับพี่ ยาดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับข้างในจะเป็นซอง ครับเป็นซองแล้วก็ใส่แก้วใส่น้ำร้อนชงได้เลยอันนี้เป็นเก๊กฮวยครับจะอันเดียวกับอันนี้ ครับ แต่อันนี้จะเป็นข้างในเป็นซองขาว อันนี้จะใส่แก้วจะมัดได้ อันนี้เป็นอัญชันใบเตยครับ นำมาชงกับน้ำร้อนเติมน้ำตาลนิดหน่อย ครับ มาตัวนี้ที่ผมข้ามตัวนี้ไปครีมเจลขมิ้นและมะขามป้อมนะครับ ผู้ใดที่มี ผิวแห้งนะครับมีริ้วรอย จะมีฤทธิ์ต้าน อนุมูลอิสระและยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ ไทโรซิเนส เป็นสารสกัดขมิ้นกับมะขามป้อมทาปุ๊บใช้ได้เลย นะครับ อันนี้ นางเอกครับสมุนไพรแช่มือแช่เท้าผู้ใดเดินเยอะทำงานเยอะใช้มืออย่างเงี้ยเยอะนะครับใช้มืออย่างนี้เยอะ มีลมนะครับ อันนี้ท่าแก้ ลมในลำลึงในข้อและแขน มีลมอย่างนี้เสร็จแล้วทำท่านี้เสร็จแล้วก็ไปแช่นะครับทำสองข้างนี้ครับ สองข้างนี้แล้วก็ไปแช่ ใส่น้ำร้อนอุ่นนะครับ เอาสมุนไพรเปิดไปแช่ข้างในเป็นยังไงอย่างนี้ เป็นซองสมุนไพรแล้วก็ไปแช่ได้เลย ใส่หม้อเสร็จต้มเสร็จก็เทใส่ชามเทใส่ชามแล้วก็แช่ เทใส่กระมังนะครับใส่กระมังแล้วก็ไปแช่มือแช่เท้า ต่อไป เป็นตัวนี้ครับซองใหญ่ๆนี่ นำไปชงเติมน้ำตาลเติมน้ำผึ้งตามที่ชอบได้ทั้งร้อนทั้งเย็นครับอัญชันแก้ร้อนในกระหายน้ำเจี๊ยบครับ ขออนุญาตวางนะเจี๊ยบ ลดไขมันความดันโลหิตช่วยให้ร่างกายสดชื่นแก้ร้อนในเติมน้ำตาลได้ตามความชอบน้ำผึ้งได้นะใช้ทั้งร้อนและเย็นเติมน้ำร้อนเสร็จ เราอยากกินน้ำเย็นพอมันละลายปุ๊บก็ใส่น้ำเย็นอันนี้ฝางครับ หักหน่อย หักไม้ฝางไว้หน่อยครับ ฝางแท้เลย นะครับ ช่วยบำรุงร่างกายเจริญอาหารหมุนเวียนโลหิตได้ดี เหมือนเดิมครับใส่น้ำตาลน้ำผึ้งไปเล็กน้อยแล้วแต่ชอบนะครับชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็นโอเค นะครับผมนี่มาเป็นซองเลย ก็ท่านใดสนใจติดต่อ มาทางผมได้เลยนะครับบินเซลล์ตลาดออนไลน์เพจเอ็กพอร์ตนะครับผมเป็นตัวแทน อยู่หลายอย่างนะครับ ก็ ต่อไปเราจะเอาสินค้ากรมราชทัณฑ์มาจะเป็นพวกกระเป๋า กุญแจพวกนี้ครับมาทำใช้ราชทัณฑ์หญิง เสื้อผ้านักเรียนนะครับเป็นของโรงงาน SE อันนี้กลุ่มทหารแม่บ้านทหารกองช่างนะครับก็จะเป็นกระเป๋าถักเองอันนี้แม่บ้านถักเองครับหัวหน้าถักเองอันนี้ของพี่อ้ำนะครับเป็นสมาคมสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะมีตะไคร้ภูเขาตะไคร้ขาวนะครับ บำรุง เครื่องปรุงอาหารได้นะครับมะขามป้อมนะครับตัวนี้มะขามป้อม ของคุณปีเก้นะครับ สูตรน้ำผึ้งกินน้ำผึ้งมะนาวนะครับ กินแล้วชุ่มคอดีครับช่วงนี้เทรนมะขามป้อมแมลงนะครับแนะนำให้กินนะครับ มีต้านอนุมูลอิสระวิตามินซีสูงนะครับ ขวดหนึ่ง35 3 ขวด100ครับตอนนี้ผมทำโปรโมชั่นไว้ออกรายการ Shark Tank นะครับอันนี้มีคุณเต้นะครับ บริษัทสิงห์ที่คุณปีเก้เขาเลือกไว้ เป็นหุ้นส่วนกันนะครับของผมเป็นเซลล์การตลาดให้ของคุณปีเก้คนนี้นะครับคุณปีเก้ Shark Tank 4คนเลือกคุณปีเก้คุณปีเก้ต้องมาเลือก Shark Tank อีกนะครับ อันนี้ บริษัทลายากินโคโคนัทครับผมไปที่โรงงานเขาเองเลยที่นี่ นี่คุณชาลีครับ อันนี้พนักงานอันนี้กำลังทำมะพร้าวให้เป็นลูกออกมาให้สวยๆอันนี้มะพร้าวแวคคัมครับ ผลิตภัณฑ์ส่งออกจีนต่างประเทศนะครับ เป็นไงสนใจติดต่อนะครับเบอร์โทรอยู่นี่ ตามนี้นะครับ มีอีกสินค้าตัวนึงครับไม่ได้มาโชว์ สินค้าลูกเดือยอบกรอบนะครับลูกเดือยอบกรอบ ของ แจ้กับโน้ตนะครับโอท็อป5ดาวจังหวัดพิจิตรนะครับ อันนี้ตัวโซนมะขามป้อมนะครับ มะขามป้อมเรา มีอยู่80 ไร่มะขามป้อม สูตร functional นี้ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอล วิตามินซีและ zinc นะครับมีวิตามินซีและ zinc เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับมาแนะนำอ้อเดี๋ยว ผมกำลังจะส่งของขวัญปีใหม่ให้ ทางญาตินี่ มีการใส่เรียบร้อยแล้ว กำลังบรรจุ ไปครับ กำลังบรรจุไป ก็เดี๋ยว จะส่งไปให้ครับญาติอยู่กรุงเทพ โอเค ก็ ท่านใดสนใจสินค้าผลิตภัณฑ์พวกนี้ติดต่อผมได้ครับwinyou sale market Online นะครับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเชิญรับชมคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีจินเจียยูนีซินนี้ฮกใช้ครับ